สวัสดีครับ วันนี้จะนำพาทุกท่านนะครับมารับชม Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม AMG เป็นตัว Facelift นะครับ รถคันนี้เข้ามารับบริการติดตั้งจอหัวหมอน Android คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งตัว ทรี ดี Tweeter เป็น Burmester นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัว ทรี ดี Tweeter นะครับ ด้านซ้าย แล้วก็ทางด้านขวามือนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสีตาม Ambient Light ของตัวรถได้เลยนะครับ สีแดง เห็นไหมฮะ แล้วก็รวมถึงเราสามารถที่จะกำหนดสีได้เลยนะครับ สีเหลือง สีขาว เนี่ยครับกำหนดได้เลย สีแดง เนี่ยครับ เป็น multicolor เลยนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยจะคงความทุกอย่างเป็น plug and play ทั้งหมด และคงความเป็นเดิมๆของตัวรถทั้งหมดเลย ใน GLC สี่สิบสาม เนี่ย ตัว Tweeter ด้านข้างเนี่ยจะเป็นโดยปกติมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นเรียบๆสีดำๆมานะครับ อันนี้คือความประสงค์ของท่านลูกค้าที่อยากจะได้ตัวนี้เราเลยสั่งแล้วก็ทำการติดตั้งให้กับท่านลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนแรกนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของจอหัวหมอนทั้งสองข้างนะครับ สาเหตุที่เรานำรถออกมาเทสด้านนอกเนี่ย เพื่อจะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าคุณภาพภาพเนี่ย เวลาที่อยู่ด้านนอกแล้วแสงแดดส่องกระทบที่ตัวจอเนี่ยใช้งานได้จริงๆไหมนะครับ โครงสร้างเนี่ย ขาเหล็กตัวนี้จะมาเป็นเป็นวัสดุแบบดีเลยนะครับ เป็นเหล็กนะครับ จะไม่ได้เหมือนกันกับจอทั่วๆไปที่ขายกันอยู่ในท้องตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นแบบนี้เนี่ยเขาจะล็อกกันกับตัวขาเหล็กของจอเดิมนะครับ ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตาม แล้วสองเนี่ยจะไม่ทำให้เกิดเสียงที่บางทีเนี่ยขับรถถนนขรุขระด้านหลังตัวล็อกพวกนี้จะมีเสียงนะครับ จอทั่วๆไปในท้องตลาดจะเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ด้านในรถแล้วนะครับ ตัวจอตัวนี้เนี่ยจะมีขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ผมจะเริ่มต้นเนี่ยจะให้ดูจาก อันนี้คือกราฟิกเมนูหลักเลยนะครับ จะคล้ายๆกันกับกราฟิกของตัว Benz ด้านหน้าตรงนู้นนะครับ เราใช้งานกลางวันเนี่ยทุกอย่างก็ยังคงเห็นตามปกติทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราเพียงแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เนี่ยครับ แล้วก็ sign in account ใน Play Store จะโหลดแอปอะไรต่างๆ เราโหลดจาก Play Store ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยพอเราโหลดมาปุ๊บ อย่างตอนนี้เนี่ยผมโหลด YouTube อ่ะผมเข้าเล่น YouTube เนี่ยครับ ท่านจะเล่นอะไร ท่านกดเล่นได้เลยนะครับ เป็นโฆษณานะครับ แล้วก็ท่านลูกค้าเนี่ย ท่านลูกค้าเขาให้เราเนี่ย นำเสียง เข้ามาผ่านที่หูฟังตัว Sony ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นหูฟังของ Sony นะครับ ทั้งสองข้างเลย อ่า ให้ดูกันชัดๆ Sony นะครับ เป็นหูฟังบลูทูธ เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวหมอนมีสองตัว ของใครของมันนะครับ หูฟังเสียงก็จะออกที่ ตัวหูฟังของแต่ละชุดนะครับ อ่ะเนี่ย ถัดมา ผมจะให้ทุกท่านเห็นว่าภาพมันสวย นะครับ เพราะจอตัวนี้เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ Resolution เป็น ทู เค เลยนะฮะ แล้วก็รวมถึงระบบ Android ระบบปฏิบัติการเขาเนี่ย เป็น Android สิบเอ็ด ซึ่งหายากมากในจอหัวหมอนณตอนนี้ในท้องตลาดนะครับ ในท้องตลาดหัวหมอนก็จะมีแค่เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ แปดจุดหนึ่ง ที่เห็นสูงๆก็จะมีแค่นั้น และใช้งานเนี่ยใช้งานได้ไม่จริงนะครับ อย่างอันเนี้ยทุกอย่างเนี่ยจะตามนิ้วเล่นแล้วเสถียรไม่ต้องมานั่งปวดหัวนะครับ มีอะไรอีกนะครับ มีสามารถที่จะ ใส่พวกดิจิตอลทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นซอสจากภายนอกได้นะครับ มีทั้ง เอ วี Input แล้วก็มีทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ Input เห็นไหมฮะ การที่เขามี เอช ดี เอ็ม ไอ Input เนี่ยแสดงว่าจอตัวนั้นเนี่ย resolution ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ Netflix เล่นได้นะครับ มี Waze มี Spotify นะครับ ดูทีวีออนไลน์พวกเนี้ย คือเป็นแอปพลิเคชันมาตรฐานเลย อย่างท่านลูกค้าท่านนี้เนี่ยเป็นลูกค้าต่างชาติ เขา request มาว่าเขาอยากจะ โหลดแอปพลิเคชัน Euro ที วี เพื่อที่จะดูทีวีจากทางเยอรมันนะครับ ก็โหลดเข้ามาเก็บไว้ได้นะครับ เอ่อเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานฟีเจอร์ ก็ประมาณนี้ให้เห็นว่าการทำงานของเขาเนี่ยภาพสวยเสถียรนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมาใช้งานควบคู่กับหูฟังตัวของ Sony เนี่ยหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟัง ที่ได้รับความนิยมในท้องตลาดตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเสียงดีครับ ครับระบบทั้งหมดของเจ้าตัว Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม AMG คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ